ถึงไหนแล้วจ๊ะอาจารย์จะอ้อน นี่ สงสัย หลวงพี่ต้อง ถามอาจารย์ชะอ้อนทุกวันจนกว่าอาจารย์ชะอ้อนจะตอบได้นะ ถ้าตอบไม่ได้แชทมาไม่ได้นี่ จะไม่เลิกถามนะ <laughs> ดีไหม <laughs> พูดถึงตอนที่ พระอนุมัทสีพุทธเจ้ากับพระอัครสาวกและเหล่าพระอรหันต์หนึ่งแสนรูปใช่ไหมจ๊ะ นั่งบนอาสนะดอกไม้ อาสนะดอกไม้เป็นยังไงเนี่ย ให้เรานึกถึงธรรมกายเจดีย์ แล้วก็ตัดส่วนที่เป็น โดมนะส่วนที่เป็นพุทธรัตนะ ที่มีพระธรรมกายประจำตัว กับส่วนที่เป็น ธรรมรัตนะออก ให้เหลือแต่สังฆรัตนะที่เป็น ขั้นๆนึกภาพออกไหม อืม คือเป็น เจดีย์ดอกไม้อะ นึกถึงเจดีย์ดอกไม้อะกลมๆอะ แล้วก็มีเป็นขั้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 น ขั้นสูงที่สุดเนี่ย สูงหนึ่งโยชน์สิบหกกิโลเมตร นึกออกไหมกลมๆขั้น เป็นที่ประทับของพระโนมัทสีพุทธเจ้า ชั้นที่สอง ชั้นที่สองเนี่ยสูงสามคาวุต หรือสิบสองกิโลนะ ก็เป็นกลมๆกันกลมๆแต่แคบหน่อย เป็นที่นั่งของพระอัครสาวกทั้งสอง นั่งสมาธิหันหน้าเข้าหาพระผู้มีพระภาค นึกภาพตามเนาะ ขั้นที่สามสูงกึ่งโยชน์หรือแปดกิโลเมตร ชั้นนี้กว้างหน่อย กว้างหน่อยเพราะว่าเป็นที่นั่งของพระอรหันต์ อีกเกือบเกือบแสน นั่ง ล้อมเป็นวงกลม หันหน้าเข้าหาพระผู้มีพระภาค ชั้นที่สี่ สูง หนึ่งอุสภะ อุสภะก็คือถ้าคิดเป็นหน่วยเมตริกก็สูงห้าสิบเมตร ชั้นนี้ก็เป็นวงกลม ก็เป็นที่นั่งของพระนวกะ แต่ใน พระไตรปิฎกก็ไม่ได้บันทึกไว้ว่ามีกี่องค์นะ ก็เป็นฐานกลมๆก็นั่ง สมาธิ หันหน้าเข้าหาศูนย์กลางซึ่งมีพระผู้มีพระภาค เป็นประธานอยู่นึกออกไหม นึกตามนะนึกตามนะนึกตามนะ คือถ้ามองไปข้างหน้าก็เหมือนเจดีย์อ่ะ เป็นเจดีย์ดอกไม้อ่ะ แล้วก็มีพระอรหันต์นั่งอยู่เป็นขั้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 น ส่วนฤาษี ทั้ง เจ็ดหมื่นสี่พัน ก็ยืนอยู่บนพื้น ยืนอยู่บนพื้นยืนประนมมือนะ ยืนล้อมเป็นวงกลมเหมือนกันนะยืนล้อมเป็นวงกลม เพราะนั้นชั้นล่างสุดก็จะเป็นวงของ ฤาษีใช่ไหม ชั้นที่สองห้าสิบสูงห้าสิบเมตรก็เป็นวงของ พระนวกะ ชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็จะเป็นวงของพระเถระ ชั้นที่สามก็จะเป็นวงของ พระคลสาวกแต่มีแค่สององค์นะ ในชั้นบนสุดก็จะเป็นพระอนุมัตสีพุทธเจ้า ทันใช่ไหมทันใช่ไหม ส่วนสรทดาบสก็ ยืนอยู่ชั้นสุดน่ะ ยืนถือร่ม เออยืนถือดอกไม้ต่างร่มแต่คงจะเป็นดอกไม้ใหญ่นะจ๊ะ ต่างฉัตรต่างร่ม กลางกั้นพระผู้มีพระภาค แล้วก็ ทั้งแสนองค์ก็นั่งสมาธิเข้านิโรธสมาบัติ เจ็ดวันเจ็ดคืน นิโรธสมาบัติเนี่ย ถ้าเรียกอย่างนึงว่าสัญญาเวทายตานิโรธ เป็นขั้นที่เก้า มีแต่ภิกษุในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ที่ไปถึงขั้นนี้นะ หรือว่าอย่างนึงคือ ต้องเอาใจมาจดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเท่านั้นนะถึงจะไปถึงขั้นนี้ได้ ถ้าใจไม่อยู่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเนี่ยไปได้อย่างมากที่สุดก็สมาบัติแปดนะ อภิญญาห้า แต่ถ้าใจมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดก็ได้ไปถึง อภิญญาหก สมาบัติเก้า ก็คือสัญญาเวทายตานิโรธหรือการเข้านิโรธสมาบัติ แล้วก็ ที่อ่านเจอในพระไตรปิฎกมีองค์นี้องค์เดียวอะ ที่เข้านิโรธสมาบัติพร้อมๆกันหนึ่งแสนองค์ ส่วน ที่เหลือก็องค์เดียวมั่งมักจะเป็นองค์เดียว แล้วการเข้านิโรธสมาบัติ เจ็ดวันนี่นะ จะไปถึงแหล่งกำเนิดของบุญศักดิ์สิทธิ์ บุญศักดิ์สิทธิ์คืออะไร บุญศักดิ์สิทธิ์คือบุญที่ มีอานุภาพมาก เพราะฉะนั้นเวลา ออกมาจากนิโรธสมาบัติเนี่ย ก็จะเอาบุญศักดิ์สิทธิ์มาด้วย และใครได้ทำทานถวายทานหรือทำอะไรกับ พระอรหันต์ที่เข้านิโรธสมาบัติเจ็ดวันเนี่ยนะ บุญศักดิ์สิทธิ์จากศูนย์กลางกายของพระอรหันต์ก็จะไปถึงศูนย์กลางกายของผู้ที่ทำบุญ ผู้ที่ทำบุญจึงได้ บุญทันตาเห็น เหมือนใครอ่ะเหมือนอดีตชาติของเมตกะเศรษฐี พอนึกออกไหม ที่ทำทานแบบ อาหารมื้อสุดท้ายอ่ะกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติมาเจ็ดวัน ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติหลังจากนั่งสมาธิมาเจ็ดวัน นั่นองค์เดียวนะ นั่นองค์เดียวนะ นี่แสนองค์นะ โอ้โห บุญขนาดไหนเนี่ย แสนองค์อะ บุญศักดิ์สิทธิ์ของพระอรหันต์แสนองค์เนี่ย ไปอยู่ที่ศูนย์กลางกายของสรทดาบสเนี่ยนะ ไม่ธรรมดานะ แล้วสรทดาบสก็ไม่ใช่คนไม่ใช่ปุถุชนด้วยนะ เป็นชาลาภีบุคคล จำได้ไหมจะทำบุญให้ได้บุญเยอะทำทานได้บุญเยอะเนี่ยต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง วัตถุบริสุทธิ์ สอง เจตนาบริสุทธิ์ สาม บุคคลบริสุทธิ์ บุคคลก็ประกอบไปด้วยผู้ให้กับผู้รับ ผู้รับคือพระอรหันต์ผู้ให้คือชาลาภีบุคคล ชาลาภีบุคคลคือผู้ได้ฌานสมาบัตินะ บุญครั้งนั้นจึงไม่ธรรมดา และสารทดาบสนะ ก็ยืนถือดอกไม้ ดอกไม้ใหญ่ๆ ต่างฉัตรต่างร่มกลางกั้นพระผู้มีพระภาค ยืนอยู่อย่างนั้นแหละเจ็ดวันเจ็ดคืนเหมือนกันนะ เรายืนได้ไหม
ชั่วโมงเดียวก็
ยืนเจ็ดวันเจ็ดคืน
ชั่วโมงก็ไม่ไหว
ฮะ <laughs> ยืนยืนได้ไงเจ็ดวันเจ็ดคืน ท่านก็คงเข้าสมาบัติตรงท่านเหมือนกันแหละ ก็คือข้างในก็สว่างปลื้ม แต่ลูกศิษย์อีก เจ็ดหมื่นสี่พัน เนี่ยไม่ได้เจ็ดวันเจ็ดคืนนะ ที่ยืนอยู่บนพื้นเนี่ย พอถึงเวลาอาหารก็ ไปหาอาหาร ไปกินก่อน พอกินเสร็จก็มายืนใหม่ พอได้เวลาอาหารก็ออกไปหาทำอาหารกิน พอทำอาหารกินเสร็จก็กลับมายืนใหม่ คือไปไปกลับกลับนะ แต่พระแต่อาจารย์ ไม่ยืนอย่างนั้นแหละ เจ็ดวันเจ็ดคืน อืม พอครบ เจ็ดวัน พอครบเจ็ดวัน ก็ พระมุนีพระภาคก็ ออกมาจากนิโรธสมาบัติ อัครสาวกขวาซ้ายที่อยู่ก็ออกจากนิโรธสมาบัติพระอรหันต์อีกแสนองค์ก็ออกจากนิโรธสมาบัติเหมือนกัน แล้ว พระอโนมัทสีพุทธเจ้าก็บอกกับพระอัครสาวกเบื้องขวา ที่มีนามว่านิสภะ ท่านชื่อนิสภะ อานิสภะเธอแสดงธรรมให้เราดาบสฟังหน่อย พระนิสภะก็แสดงธรรม อยู่บนเจดีย์ดอกไม้นั่นแหละ โอ้สูงขนาดนั้นได้ยินยังไง มันเป็นเรื่องอจินไตยนะ วิสัยของผู้ได้ฌานนะ ตอนที่ พระนิสภะแสดงธรรมเนี่ยนะ พระสารีบุตร ดูแล้ว รู้สึก ถ้า ยุคนี้เขาก็จะพูดประมาณประมาณว่า ทำไมเท่จัง <laughs> โอ้เท่จังเลย รู้สึก อยากเท่อย่างนี้มั่งเนี่ยมองด้วยความปลื้มเนี่ย เอ๊ะเราจะเป็นอย่างนี้มั่งได้ไหมเนี่ย นี่ เริ่มเห็นไอดอลแล้วไอดอลเลย เท่จัง <laughs> พอพระนิสภะ อัครสาวกเบื้องขวาแสดงธรรมจบพระผู้มีพระภาคก็อ่า บอกอัครสาวกเบื้องซ้าย มีนามว่าอโนมะ ชื่อเหมือนพระองค์เลย ชื่ออโนมะ พระพุทธเจ้าชื่ออโนมัทสีอัครสาวกเบื้องซ้ายชื่ออโนมะ อโนมะเธอแสดงธรรมมึง พระโนมะก็แสดงธรรม พอแสดงธรรมขณะนี้กำลังแสดงธรรมนั่นเองสรทดาบสก็ เห็นอโนมะก็นึกถึง เพื่อนเลย นึกถึงสหาย สหายที่เล่นฝุ่นมาด้วยกัน ชื่ออะไรจ๊ะ ถามอาจารย์จะอ้อนดีกว่า ชื่ออะไรอาจารย์จะอ้อน ชื่อ สิริวัฒน์ นึกถึงสหาย เออนี่ถ้า สหายเรานี่ ถ้าเรา ตั้งความปรารถนา เป็นอัครสาวกเบื้องขวา และให้เพื่อนรักของเราเนี่ย เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายก็น่าจะดีนะอ่า นึกถึงตัวด้วยเห็น พระ นิสภะก็นึกถึงตัว เห็นพระอโนมะก็นึกถึงเพื่อน อืม พอทั้งสองแสดงธรรมจบ พระ ผู้มีพระภาคเจ้าก็แสดงธรรมปิดท้าย ตอนที่ทั้งสองเนี่ยนะอัครสาวกทั้งเบื้องขวาเบื้องซ้ายแสดงธรรมเนี่ยไม่มีฤาษีบรรลุธรรมเลยนะ พอพระองค์สรุปปิดท้าย ก็ปรากฏว่า ฤาษีทั้ง เจ็ดหมื่นสี่พัน นะ เป็นพระอรหันต์หมดเลย ยกเว้นสรทดาบสองค์เดียว พอเป็นพระอรหันต์หมด ก็ประทานการบวชให้แบบ เอหิภิกขุอุปสัมปทาคือบวชด้วยฤทธิ์ เปลี่ยนจาก เพศของดาบสเป็นเพศพระภิกษุ บวชวันนั้นแต่เหมือนพระเถระหกสิบพรรษา ก็สรุปว่า เจดีย์ดอกไม้นั้น เลยเป็นเจดีย์ พระ เกือบทั้งหมดเลย ยกเว้นสรทดาบสตรงเดียว อืม ส่วนสรทดาบสก็ พอพระผู้มีพระภาคแสดงธรรมจบก็หมอบกราบเลย แล้วก็ ตั้งความปรารถนาว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาค ด้วยอธิการบุญญาธิการที่ข้าพุทธเจ้าเนี่ย ได้เนรมิต อาสนะดอกไม้หรือเจดีย์ดอกไม้เนี่ย เพื่อให้กับพระองค์กับเหล่าพระอรหันตสาวก นั่งเข้านิโรธสมาบัติเจ็ดวันเนี่ย ขอบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ย ได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา ของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคต พระองค์ก็ตรวจดู ตรวจดูบุญศูนย์กลางกาย อ๋อเห็นว่าจะสมดังความปรารถนา ก็พยากรณ์ อีกหนึ่งอสงไขยครับแสนมหากัป เธอจะได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าที่ทรงพระนามว่า สมณะโคดม แล้วก็บอกอีกเยอะเลยนะ โอ้ปลื้มเลย เหมือนจะได้เป็นพรุ่งนี้ แต่จริงอีกหนึ่งอสงไขย กับอีกแสนมหากัป ก็ปลื้ม ปลื้มมากเลย แล้วก็หันไปบอกกับ อดีตลูกศิษย์ตอนนี้เป็นพระอรหันต์หมดแล้ว อนุโมทนา อนุโมทนา ท่านเข้าพระนิพพานไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะตามไป อีกไม่นานหรอก อีกแค่เท่าไหร่ หนึ่งอสงไขยกับ แสนมหากัป ส่วนหลวงพี่ก็ อีกไม่นานหรอก อีกแค่สองอาทิตย์จะกลับมาใหม่ เพราะจะไม่อยู่สองสัปดาห์โอ้โหก็ได้หยุดยาวเลย หลวงพี่ก็ไม่นานเหมือนกันอีกสองสัปดาห์จะกลับมาใหม่ พอดี มีนโยบายว่าให้เจ้าวาด ศูนย์สาขาภายในประเทศเนี่ย ไปปฏิบัติธรรมที่อาคารภาวนาหกสิบปี นี่ อี พี หกสิบพอดีเลย ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่เนาะ ก็เลย ต้องไป ตามนโยบาย ก็กว่าจะกลับมาอีกทีอะไรอีกทีก็น่าจะวันอังคารที่ ยี่สิบ เจ็ดนะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด งั้นหลวงพี่ก็ไม่นานเหมือนกันนะ ภาษาลิบุตรบอกอีกหนึ่งอสงไขยกับแสนกัปแต่หลวงพี่แค่สองสัปดาห์เศษนี่ ก็จะกลับมานะจ๊ะ อารีบแจ้งให้ทราบก่อน มาต่อกันตอนนั้นเนาะ ถ้าคิดถึงก็ นั่งสมาธินี่ อยากคิดถึงก็นั่งสมาธิไปนึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไป ถ้ายังไม่หายคิดถึงอีกก็ ก็โอนเงินเข้าบัญชีมา <laughs> รับรองว่าหายคิดถึงแน่นอน <laughs> อ๋อจะได้หลวงพี่จะได้นั่งสมาธิอย่างสบายใจนะ เออไม่กังวลเขาแก้วเสด็จจะมีค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟหรือเปล่า จบคอร์สแล้วจะเอาบุญมาฝากดีไหมจ๊ะ อ่าจบคอร์สก็จะเอาบุญมาฝาก แล้วก็ไม่ได้นั่งคนเดียวนะ เจ้าว่าศูนย์สาขาไปในประเทศ ทั้งหมดก็ ไปนั่งด้วยกันนะอืม สำหรับคืนนี้ก็ ทุ่มหนึ่งพอดี ราตรีสวัสดิ์ พระรัตนตรัยจ้า